ครับสบายดีพี่น้องเช่นเคยพี่น้องมากับบ่าวแอร์น้อยคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ แกงปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้องเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ไข่มดแดงพี่น้อง ยอดแม่เป้งพร้อมพี่น้องเพิ่นปลาโธ่พี่น้อง ยามเช้าๆมื้อนี้จวดจ้าดเลย คำบางใหญ่ครับแจ่วพี่น้องโอ้ยแจ่วเฮ็ดแต่วานนี่ แจ่วบักเด่น มาพี่น้องมาแซ่บๆเบิ่งๆ สดจักบาทก่อน จำเขาก็คักพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กับข้าวเหนียวยามเช้า ไข่มดแดงเต็มคำเลย เจ็บแขวเบื้องหนึ่งพี่น้อง แซ่บคือเก่า แกงปลาไข่มดแดง ตอนปลา บรรยากาศ อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องยามเช้า ปลาพี่น้อง แกงใส่มดแดง มันแกงใส่มดแดงแกงใส่ไข่มัน ก็แม่เป้งเนี่ยเพิ่นเอ้ยแม่เป้งโตแง่บ่ใหญ่ ยำแม่เป้ง มันดีขนาด เอาจัก 4 นาทีพี่น้องเนาะ 4 นาทีเนาะ กินด่วนงานด่วนพี่น้อง แล้วก็ไปเวียกด่วน <laughs> พอพี่น้อง อิ่ม เต็มถ้วยบักใหญ่ จวดจ้าดคือเก่าพี่น้อง เอ้า ตัดคลิปกันก่อนพี่น้อง มันยังหลาย เนี่ยมันยาวโพด ที่ซอยที่ค่อยกินไป สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่มีหยังหลาย แกงปลาใส่ไข่มดแดง แซ่บคือเก่าพี่น้อง สบายดี สวัสดี ลาไปก่อน บ๊ายบาย